ปิงปองน้อยกับอันนี้ให้มันหม่งลงแล้วก็นี่เลย จะเป็นดอกสุดท้าย <laughs> จะโยนไปแต่ไม่ยอมบอกมัน มันต้องคิดกันแน่ๆเลยว่าเหี้ยคิดเกมอะไรวะทำไมมันง่ายขนาดนี้วะ พลอยอ่ะไม่ได้คิดเกมเว้ยคือกูจะแกล้งพวกมึงเนี่ยแหละ ต้องเอาเข้าถ้าเข้าได้ลูกละพัน
เฮ้ยถามจริง
ถ้าได้10 ลูกก็10,000อ่ะ ประมาณนี้แหละ
เฮ้ย
เอ็ดเด้นี่มึงอยู่ไหนเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย แม่นี้ก็ออกมาเปิดคลิปแป๊บนึงครับทำงานแป๊บนึงครับ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับพลอยอีกแล้วนะคะในช่อง PK Channel นะคะวันนี้นะคะพลอยแอบมาเปิดคลิปคนเดียว พาสัตว์มาด้วยเต็มไปหมดหมาห้าแมวหนึ่ง วันนี้พลอยมาเปิดคลิปคนเดียวพลอยจะมาแกล้งตากล้องไอโจของเรากับไอ้ไหนนะคะพ่อหนุ่มหน้าเดียวของพี่ อยากรู้ไหมว่าวันนี้พลอยจะแกล้งอะไร เอาพี่เงินบอกเขาดิวันนี้แม่จะมาแกล้งอะไรแม่จะมาแกล้งพ่อครับ พูดดิเร็วๆไม่ได้ช่วยเฮียอะไรมึงอะไป ก็วันนี้นะคะพลอยมีเกมมาให้มันเล่น เกมง่ายๆทุกคนแค่มันหม่งปิงปองแค่นี้เหรอพี่พลอยคิดแค่นี้จริงๆเหรอ มันไม่จริงหรอกทุกคนมันไม่มีอยู่จริง อยากรู้ไหมว่าแกล้งอะไร เดี๋ยวรอชมนะคะก่อนจะไปชมคลิปกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจของพ่อด้วยนะไปชมกันเลยและนี่คืออุปกรณ์ของเรานะคะ ปิงปองน้อยกับอันนี้ให้มันหม่งลงแล้วก็นี่เลยจะเป็นดอกสุดท้าย <laughs> ที่พลอยจะโยนไปแต่ไม่ยอมบอกมัน มันต้องคิดกันแน่ๆเลยว่าเหี้ยคิดเกมอะไรวะทำไมมันง่ายขนาดนี้วะ พลอยอ่ะไม่ได้คิดเกมเว้ยคือกูจะแกล้งพวกมึงจะแกล้งพวกมึงเนี่ยแหละ <laughs> ง้อ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะให้มันตายใจก่อนโยนไปสัก10 ลูกอะไรอย่างเงี้ยโยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วบอกให้มันมงใส่อันนี้นะต้องมงใส่อันนี้นะถ้าเกิดมงใส่ได้อ่ะให้ลูกละ 1,000 ไปเลย ยากมากนะทุกคนที่จะมงเข้าอันเนี้ยแล้วก็ดอกสุดท้ายก็จะเป็น ไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวเราไปรอชมกันเลยค่ะ ดอ มาเล่น challenge นี่กับกูหน่อยดิ เกมออก มาเล่นมานี่
นี่เลย
เออ ให้มึงอ่ะหม่งปิงปอง
เอา
เข้าวันเนี้ย
โอ้
ไหนอะ
ดิ
เล่นตรงนี้อ่ะ อยู่ไหนอะ
มึง A few moments later.
มา
อย่างนี้
เนี่ย
เดี๋ยวไปเรียน
โอ้ เนี่ยโยนไม่ตกเลย
เอาไว้
Nope. Nope. เอ้ย
เออได้อยู่โอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะ พร้อมยัง
พร้อม เอ้ย
เฮ้ยรอลงก่อนรอลงก่อน
Derp, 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 derp.
ต้องเอาเข้าถ้าเข้าได้ลูกละพันถ้าเข้าได้ลูกละพัน
เฮ้ยถามจริง Nope. เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหยากว่ะ
เดี๋ยวรอลงก่อน ถ้าได้10
ดิ
ลูกก็10,000อ่ะ
เฮ้ยกี่ลูกเนี่ย
ก็คนละ10 ลูก
ลูก
เมื่อกี้ถามแล้ว
โอเค โอ้ย
เอาใหม่ใหม่ใหม่ ลงอ่ะ
อ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย 4 5
Nope.
เอาใหม่ใหม่ใหม่
Nope.
เฮ้ย7
เฮ้ย
7
เฮ้ย
ตั้งใจนะ
โอ๊ย โอ๊ย เชี่ย อะไรเนี่ย
อุ้ย น้องๆพี่โจเป็นอะไรอะครับ
โยนลูกปิงปอง
ไข่แตก ไข่แตกเลยหัวแตกไหม โอ้ยหัวแล้วไข่เรายาว
โอ้ยไอ้กายบอกโจไอ้โจหัวไข่
ไอโจตระกูลไข่ ไปเรียกไอ้ไนท์มาไม่ต้องบอกมัน
เดี๋ยวยัง
กูแอบตั้งกล้องไว้มันยังไม่รู้
5 minutes later.
เรียกไนท์มาได้เลยเพื่อน มี challenge มาให้เล่น เมื่อกี้โจได้ปะ ไม่ได้ลูกสักลูกเลยถ้าโหม่งปิงปองเนี่ยเข้าเนี้ย ให้ลูกละพันแต่ต้องแค่10 ลูกนะ
มันก็หม่งเข้าทุกลูกเลย
ก็ได้10,000เลย
นี่ผมบอกเทคนิคให้เทคนิคเนี่ยเวลาหม่งอ่ะต้องหม่งอย่างนี้นะมันจะโฟกัสได้ง่ายเว้ย
สอง
เออ พร้อมยัง
มีบอกว่า
ลองแล้ว
โยนไม่ได้จากลูก
วางตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
วางตรงนี้ วางตรงนี้ โยน มองกล้องด้วย คือ challenge ทำ challenge เฉยๆมา ให้ซ้อมก่อนนะลูกหนึ่ง เออประมาณนี้แหละ
เฮ้ย
ได้ อย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ยแหละ
ธรรมดาไป
หนึ่ง
เฮ้ยเราตามเลยดิ
สอง สาม
ไม่
สี่
เฮ้ยลมมันพัด
เดี๋ยวรอลงก่อน
ประมาณนี้ แบบนี้ กลับหลังเลยเดี๋ยวมงกลับหลังเลย
ห้า
โยนดีๆดิ
หก
โยนไม่ดีอ่ะ
เจ็ด
โยนดีๆเนี่ยมันไม่ถึงเอาใหม่เลยลูกนี้เอาใหม่เลย
แปด
เดี๋ยวบอกโฟกัสดีๆโฟกัสตรงหน้าผากอ่ะเออ
เก้าโฟกัสดีๆนะลูกสุดท้ายนะทำดีๆ
Oh my god! Wow!
เอา ผิดเหรอเนี่ย โอ้ย โอ้
หัวแตกแล้วมั้ง เฮ้ยเดี๋ยวดิเฮ้ยอะไรเนี่ยอันนี้ลูกอะไรเนี่ยลูกพิเศษเหรอ
พิเศษสรุปไม่มีใครได้เลยอะครับแตกอีกแล้วแตกสองวันนี้แตกสองอะครับ เฮ้ย พวกนี้อ่อนมาก วิธีการหม่งอะนะมันจะต้องเป็นอย่างนี้ นี่อย่าเดี๋ยวซิลิโคนหน้าผากฉันไอ้นี่จะต้องอย่างนี้ เห็นนะมันจะตรงมาก เก่งนะ
งั้นลองมานี่เลยเร็ว
อ่ะ หัวเล่น challenge ไปพี่ไข่มึง
อะไรนะ
พี่ไข่มึง
ไม่
ไปเร็วตาใครเร็วมาไหนมาลองดิให้กระป๋องใหญ่ด้วยมา ไหนลองไหม เอาตรงเนี้ยตรงเนี้ยใกล้ๆนะ
ลงด้วยอ่ะ
เอาให้มันก็ไม่กระเด้งด้วยอ่ะ
เอาไอ้เนี่ยลูกมันเด้งอ่ะมันคือลูกปิงปองอ่ะน้องๆก็เห็นปะครับเมื่อกี้นี้มันลงไปแล้วอะครับทีเดียวด้วยครับ
Nope.
มานี่ต้องทำอย่างนี้
Nope.
สองเลยหน้าผากพี่อ่ะ ดอกครับ พวกนี้มันอ่อนครับน้องๆ ใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด